เทคนิคที่ผมถนัดก็คือเข้าไปจับที่ดินแบ่งล็อกขายขนาดติดจำนองธนาคารนี่แหละก็ทำการวางผังแบ่งล็อกขายได้ทยอยตัดโปะขายทีละล็อกทีละล็อกเอาเงินมาโปะธนาคารพาเจ้าของไปโปะนะครับแล้วก็เหลือเงินบางส่วนให้เจ้าของแล้วก็มีกำไรบางส่วน happy 3ฝ่าย ถ้าวันนี้ เรามีกลยุทธ์ในการทำธุรกิจที่ดินแบ่งล็อกขายขนาดติดจำนองนะครับแล้วทำให้เขาเป็นไทยอิสระ แล้วจริงๆอะที่ดินมันราคา1 ล้าน 2 ล้านมูลค่าที่ดิน ตลาดแถวนั้นนะ แล้วเราทำสำเร็จแล้วเขาติดหนี้แค่ 3-4 แสนสมมติว่าแบ่งกันครึ่งๆก็ได้คุณป้าเนี่ยเราขายที่ดินแปลงนี้จบเนี่ยคุณป้าเอาไป 200,000 ผมในค่าบริหารจัดการผมอาจจะเอาไป 200,000 ก็ได้หรือเอาไป 300,000 แล้วแบ่งกันแบบนี้วินวิน เอาผมบอกเลยเอา 100% เจ้าของที่ดินใน happy เลยบางทีนี่ขอบคุณเรานี่น้ำตาแทบจะไหล ทำให้เขาเป็นไทยเป็นอิสระ ที่ดินทุกขลาภก็คือที่ดินมันร้อน พี่น้องทะเลาะกันขัดผลประโยชน์ เยอะไหม คนไทยเราผมบอกมีเยอะ ผมไม่ได้โจมตี มีเยอะทะเลาะกันตกลงกันไม่ได้ พี่แย่งน้องน้องแย่งพี่น้าแย่งอาแย่งพ่อแย่งแม่ ที่ดินมันร้อนพี่น้องบอกว่าเอางี้ละกันเฮ้ยที่ดินแปลงเนี้ย มันแบ่งผลประโยชน์ไม่ลงตัว ขายเอาเงินดีกว่า ทางออกของที่ดินแปลงเนี้ย ขายเอาเงินสดเลย ขายเร็วๆอะ ราคาลดประมาณหนึ่งขายเถอะ ไม่งั้นมันไม่จบทำให้เราได้ราคาที่ดินที่มันโอเคก็ถูกกว่าท้องตลาดหน่อยบางทีที่ดินสวยๆนะ ที่ดินติดสี่แยกเลยที่ดินติดตลาดเลยแต่พี่น้องทะเลาะกัน นะครับใครก็อยากได้สุดท้ายขายดีกว่าคุณเบมาช่วยขายหน่อย อันนี้ผมก็มีเยอะเป็นที่ดินแบบถมสวยด้วยในโครงการหมู่บ้านจัดสรรเก่าๆแหละมันจะมีที่ดินแบ่งขายอยู่นะในโครงการหมู่บ้านจัดสรรนะที่ดินเปล่าเนี่ยไฟฟ้าประปาระบบสาธารณูปโภคครบเนี่ยเขาจะขายที่ดินเปล่าอยู่ก็ประมาณสัก20ล็อก20แปลงมีนะครับมีที่ดินพวกนี้เนี่ยนะครับบางทีเนี่ยเขาเอาไว้ปลูกบ้านแบบ private นะครับ มันเป็นที่ดินเปล่าให้ลูกค้า VIP เนี่ยมาซื้อที่ดินแล้วก็ปลูกบ้านตามสไตล์ที่ตัวเองชอบเป็นบ้านสั่งสร้าง มันก็จะมีที่ดินเปล่าพวกนี้ นะครับเนี่ยผมก็ไปหาบางทีหาเนี่ยเราสืบจากกำนันผู้ใหญ่บ้านสืบจากนิติบุคคลสืบจากเพื่อนบ้านแปลงข้างเคียง ผลปรากฏว่าที่ดินอยู่อยุธยา แต่เจ้าของอยู่สุราษฎร์ธานี ก็จะไปหาชื่อหาเบอร์โทรอะไรได้สืบกันที่ดินนี่สวยมาก หาตั้งนานที่ดินมันเป็นของใครนะครับโทรไปโทรมาบอกว่าที่ดินของพี่เองนี่แหละตอนนี้พี่อยู่สุราษฎร์ธานีพี่ไม่ได้กลับไปดูแลมาแล้วพี่ก็อยากขาย เจอเยอะนะครับเจอเยอะ เวลาผมไปนำเสนอนะ เฮีย ผมว่ามันปล่อยทิ้งไว้มันก็เสียประโยชน์เปล่าๆนะครับเอางี้ไหมเฮียผมนี่มีแผนทำที่ดินแปลงเล็กๆแบ่งขายเนี่ยที่ดินของเฮียเนี่ยมันแพงไร่ละ 4-5 ล้านเนี่ยผมว่ามันจะไปยากนะถ้าเราแบ่งซอยตามงบประมาณของลูกค้าเนี่ยประมาณสักล็อกละ1งานล็อกละ80ตารางวาเนี่ยนะครับ เนี่ยผมว่ามันไปได้แล้วที่สำคัญก็คือ โฉนดที่ผมทำธุรกิจที่ดินแบ่งล็อกขายเนี่ย มันยังเป็นชื่อของเฮีย 100% เฮียมันยังไม่ต้องโอนชื่ออะไรมาให้ผมไม่เกี่ยว นะแบ่งแยกโฉนดในนามเจ้าของเดิม พอแบ่งแยกโฉนดออกมาเป็นแปลงย่อยเนี่ยเฮียก็ยังถือโฉนดแปลงนั้นเอาไว้อยู่ครับ เฮียไม่ได้เสียหายเลยแล้วก็ทำการตลาดไป ถ้าเกิดวันดีคืนดีเฮียอยากจะทำอย่างอื่นแล้วไม่อยากขายแล้วเฮียก็ไปรวมโฉนดก็ได้ครับไม่ได้เสียหายเลย โอเคไหมครับเฮียอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมเขียนแผนธุรกิจมาให้ดูจะแบ่งยังไงลูกค้ามาจากไหนต้นทุนยังไงอ่ะก็คุยอย่างนี้เลย